หวัดดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนมาจ้า มื้อนี้มากินตำมั่วซั่วนำยายน้อย มีมะกอ มีปูนา มีหอยดอง เล็บมือนาง คางหมึก โอ้โห ครบเลย มาเด้อ มาเด้อ หิว หิวข้าว มื้อนี้หันจะเสียงดังเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เบิดสุคู่สุคน เพราะว่าอันมันเป็นงานวันพ่อเนาะ มื้อนี้หันรถเพิ่นผ่านซอย ปืดปาดปืดปาด รถมอเตอร์ไซค์ ครับ ขนมจีนเฮา แซ่บอีกแล้ว สะเอาให้เพื่อนๆ เบิ่งคักๆ อื้อหือ พุ้นน่ะ มักหลายๆ นะพุ้นน่ะ มา มากินนำกัน เล็บมือนางอวบๆ ใหญ่ๆ เลย อื้อหือ หอยดอง ผักกระถินเฮา แซ่บ ใส่มะกอกสองหน่วย อื้อหือ ใส่มะกอกสองหน่วยจ้ะมื้อนี้ คางหมึก เคี้ยวกรุบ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  เสียงมอไซค์แล่นผ่านบ่ขาดเลย ยายน้อยอยู่ใกล้สวนหลวง มื้อนี้มันมีงานจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ งานวันพ่ออยู่สวนหลวง ทีนี้มอไซค์ก็เลยแล่นผ่านซอย ออกเส้นหลักบ่ได้ รถติด มอไซค์ก็เลยลัดมานี่ ตำมั่วซั่วหลายอย่างหลายแนว แซ่บ ปูนา ปูนาเฮา ใส่เป็นตูเลย แซ่บผักกระถิน <coughs> กระถินเฮาแซ่บแซ่บ เส้นขนมจีน เปรี้ยวพอดีแซ่บเลย หอยดอง หอยดองแซ่บแซ่บ ฟันก็สีกันดังแอดแอด น้ำนัวคัก <coughs> หอยดอง ตัวมะกอก ตำใส่มะกอกสุดยอดเลยเพื่อนๆ เลย แซ่บ <coughs> ยายน้อยกินเอาแซ่บเด้อ ยายน้อยบ่ได้กินเอาสวยเด้อ อย่าว่ากันเด้อ กินให้สวยก็บ่สวยแล้วล่ะ แก่แล้ว เนาะ <laughs> เท้าหาตอนหมากหุ่งก่อน ตอนหมากหุ่งก็ใส่หลายๆ ได้ หายไปใส่เบิด เครื่องหลายก่อน แซ่บมะกอกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หวานหวานนัวนัวมะกอก ปูนาใส่ก็บ่ได้กินดอก ใส่เอาความหอมเพิ่นซื่อๆ ปูนาเฮาดองไว้หลายมื้อแล้วอยากอันนั้น อยากออกเค็ม ก็เลยใส่เอาความหอมเพิ่น สมอยากอะลิ บ่ได้กินหลายมื้อละ ก็เลยนึกอยาก แซ่บ คางหมึก คางหมึกคางใหญ่ๆ เลย เล็บมือนาง ขนมจีน ขนมจีน เละตุ้มเป๊ะเลย ขอโทษเพื่อนๆ นะ เลอแซ่บ ยายน้อยเป็นคนไหลย้อน เวลากินอาหารแล้วชอบเลอ ถ้าเฮาบ่กินก็บ่เลอได้ คางหมึก หอม หอม หอมมะกอก นัว นัว มะกอกมันจะเปรี้ยวนัว เปรี้ยวนัวหอม เล็บมือนาง ซื้อเล็บมือนางมาครึ่งโล เล็บมือนางปกติใหญ่ๆ อวบๆ ยายน้อยก่อนสิตำ ยายน้อยลวกก่อน ลวกทำความสะอาด บางคนเพิ่นเอามาเพิ่นมาตำเลย มายำเลย บ่ได้จ้ะ บางคนอันเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นแฮ่งบ่ลวกเลยเนาะ เพิ่นย้านมันยุบ เพราะว่าถ้าลวกแล้วมันยุบจ้ะ เล็บมือนาง เพราะว่ายายน้อยบ่ได้ ยายน้อยต้องลวกก่อน ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ พอค้างน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาลงไปแป๊บเดียว คนๆๆๆ แล้วก็ปิดไฟเลย บ่ต้องลวกโดน ลวกโดนแล้วเพิ่นยุบหดลงมาเหลือนิดเดียว แบบเดียวกับปลาบึก เดี๋ยวนะ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ เด้อ แซ่บอิ่ม เม็ดเพิ่น แซ่บแซ่บ หวานหวาน พริกใหญ่ ยายน้อยตักหาตอนนี้ ตอนมะกอ นี่ค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนท่า แซ่บ เล็บมือนางยังบ่เบิดเทื่อ เม็ดมะกอก ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้อยเด้อ เอฟซีเบิดสุผู้สุคน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งคลิปก็เบิ่งให้จบเลยเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ให้ยายน้อยมีรายได้เด้อ ยายน้อยจะได้มีกำลังใจจ้า ขอบคุณเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เอฟซีเบิดสุผู้สุคนจ้ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามากดติดตามให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ เข้ามารับชมให้เป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อจ้ะ ยายน้อยขอบคุณเบิดสุผู้สุคน มาแซ่บๆ กับยายน้อย ยายน้อยหาแต่แนวแซ่บๆ มาปันกิน ยายน้อยเฮ็ดคลิปยายน้อยก็อ้วนออกอ้วนออกแล้วเด้อ อย่า เอฟซีเอ้ย หมดแล้วจ้ะ แซ่บ มักหลายๆ กินจนเบิด หิว ทั้งหิวทั้งแซ่บ คางหมึก คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ะ ญาติพี่น้อง เอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อย ยายน้อยขอขอบคุณอย่างสูงเลยจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บ ลงมาบ่พูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ ซัดเอาซัดเอาเลยหิว <laughs> ทั้งหิวทั้งแซ่บ แซ่บอีหลีเด้ ตำเองแซ่บเองเนาะ <laughs> ตำเองแซ่บเอง พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว ทางประเทศเมียนมา ทางพี่น้องอยู่ต่างประเทศทั่วโลกเนาะ ยายน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายน้อย โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้า